ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มมาแนะนำครับผม Toyota Revo นะครับผม อันนี้ตัว J นะครับ คุณลูกค้ามองหารถยนต์ ไว้ประกอบธุรกิจอยู่ครับผมอยากแนะนำเลยตัวนี้ครับผมรถยนต์ปี 2017 ครับผม ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 339,000 บาทครับผมคุณลูกค้า อันนี้ติดตู้ให้เรียบร้อยนะครับผมคุณลูกค้าถ้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะครับผม กับตัว Revo ปี 2017 นะครับ ตัวนี้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย ตู้ทำอย่างดีนะครับผมคุณลูกค้า สนใจเข้ามาสอบถามนะครับผมกับราคา 339,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อสดได้นะครับผมซื้อสดก็ราคานี้เลยครับผมคุณลูกค้า ซื้อสดก็ราคา 339,000 บาท ไม่มีบวกแวตแล้วนะครับผม สนใจเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับ วันอื่นผมมาไลฟ์คันสวยๆให้ดูนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ